แล้วมันไม่ออกนะคะ มันอาจจะไปติดกลีบด้านข้างตรงนี้ได้นะคะ เราก็คอย ดึง นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติด